ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมีเรื่องพิสดารแล้วก็เรื่องที่สวนทางอยากจะมาแนะนำให้กับญาติโยมนะ ขณะที่พระพุทธเจ้าท่านก็ได้เสด็จบิณฑบาตออกมากับเหล่าภิกษุ ขณะเดียวกันนั้นก็มีเด็ก500คนเดินเรียงแถวมาจากกรุงราชคฤห์ถือตะกร้าขนมมา เดินมาสวนทางกับพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงความเคารพแล้วก็เดินผ่านไปไม่ได้ใส่บาตรภิกษุรูปใด ท่านก็มาประทับตรงที่ใต้โคนต้นไม้ พร้อมกันนั้นก็ถามภิกษุเหล่านั้นว่าเด็กได้ใส่ขนมพวกท่านไหมไม่ได้ใส่ครับผม ท่านก็รู้แหละว่า จะไปใส่ใครนู่นเจ้าของที่รับบาตรมาแล้ว พระมหากัสสปะเถระนั่นเอง เด็กก็ได้ไปใส่บาตรพระมหากัสสปะเถระแต่ว่าพระมหากัสสปะท่านได้ตรัสบอกกับ เด็กๆเหล่านั้นว่าให้ไปใส่บาตรพระพุทธเจ้าก่อนตามลำดับมาแล้วค่อยมาใส่บาตรเรานะภิกษุก็งงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไม เด็กถึงมุ่งหน้าไปหาพระมหากัสสปะอย่างเดียวล่ะนะ ท่านก็ได้สอนภิกษุเหล่านั้นนะว่าการที่เรานั้นสำรวมในศีล ให้ดีนะ แล้วก็ แน่วแน่ปฏิบัติจนได้เกิดมรรคผล รวมถึงรักษาคำสัตย์นะ สิ่งเหล่านี้แหละย่อมส่งเสริมให้กับเทวดาย่อมส่งเสริมให้กับมนุษย์เกิดความรักใคร่ในบุคคลนั้นเห็นไหม สำรวมระวังในศีลอย่างนี้แล้วก็ สร้างมรรคผลให้เกิดขึ้นศึกษาศีลสมาธิปัญญานี่แหละความแน่วแน่แล้วจะเกิดผล เป็นความส่งเสริมให้กับตัวเรา นะก็สำคัญที่สุดก็คือสมาธิเมื่อเรามีสมาธิแล้วเนี่ยมันจะไปควบคุมศีลได้ดีขึ้น เมื่อเรามีสมาธิแล้วเนี่ยมันจะไปสร้างปัญญาให้ดีขึ้นครบ3อย่างเลยโยมนะ ครบเครื่องทุกอย่างเลยนะทำให้เป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้กับเราเทวดาก็รักษานะเทวดาก็รักใคร่นะ คนเห็นทั่วไปก็ส่งเสริมก็เมตตาเรานะดังนั้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร